สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิทาน podcast เรื่องเจ้าหญิงชูก้าพลัม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีดินแดนหนึ่งที่ชื่อว่าโนแคนดี้ ซึ่งไม่มีลูกอม ไม่มีเค้ก ไม่มีเสียงหัวเราะ เพราะราชินีผู้เคร่งขรึมผู้หนึ่งสั่งห้ามไม่ให้มีของหวาน ไม่ให้มีการเต้นรำ เพราะเธอเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้จิตใจอ่อนแอลง แต่ในห้องใต้หลังคาสูงของปราสาท มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซ่อนรองเท้าบัลเล่ต์ไว้ใต้หมอน และแอบเต้นบัลเล่ต์คนเดียวในทุกๆคืน ในคืนนี้ภายใต้แสงจันทร์ ความเฉิดฉายของเธอนั้นเปล่งประกาย เธอมีนามว่าเจ้าหญิงชูก้าพลัม เด็กผู้หญิงผมสีชมพูอ่อน รักเสียงดนตรีและมีหัวใจที่อยากให้ความหวานนั้นกลับสู่โลก คืนหนึ่ง ขณะที่เธอหมุนตัวอย่างเงียบๆ กล่องดนตรีเก่าก็เปล่งเสียงแปลกประหลาดออกมา เสียงกระซิบดังขึ้นว่า ผู้กล้าแห่งการเต้นรำ ได้เวลาปลุกเวทมนต์แล้ว และที่หน้าต่างมีผีเสื้อเรืองแสงตัวหนึ่งบินเข้ามา พาเธอออกจากวัง เพื่อเริ่มการผจญภัยในดินแดนที่ถูกลืม หลังจากที่เจ้าหญิงชูก้าพลัมออกจากปราสาทในค่ำคืนนั้น เธอเดินตามผีเสื้อเรืองแสงไปยังป่าที่มีชื่อว่าป่าเค้กช็อกโกแลต ที่ซึ่งต้นไม้ทำจากขนมปังบิสกิต เปลือกไม้เป็นโอวัลตินแข็ง และกลิ่นหอมของผงโกโก้ลอยฟุ้งอยู่ในอากาศ แต่ป่าแห่งนี้เงียบอย่างประหลาด ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงดนตรี จนกระทั่ง มีบางอย่างตกจากต้นไม้ตรงหน้าเธอ โอ๊ย ข้าแค่จะงีบนะ เสียงนั้นมาจากชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่เนื้อตัวเปื้อนด้วยคาราเมล ผมยุ่งๆ มีเศษน้ำตาลกรอบติดเสื้อ เขาเอามือป้องตาแล้วมองเธอด้วยแววตาที่ขี้เล่น เจ้าเป็นใครนะ เต้นออกมาจากขนมเค้กหรือเปล่า เจ้าหญิงชูก้าพลัมสะดุ้งเล็กน้อย และส่งยิ้มให้กับเขา ข้าคือเจ้าหญิงชูก้าพลัมกำลังตามหาดนตรีและรอยยิ้มกลับคืนสู่โลกนะ ฮ่าฮ่าฮ่าชายหนุ่มหัวเราะ งั้นเจ้าอาจจะต้องการข้าล่ะ เพราะข้าคือเจ้าชายน้ำตาลไหม เขาเคยเป็นองค์รัชทายาทของอาณาจักรเค้กหวาน แต่ถูกคำสาปของราชินีแห่งโนแคนดี้ทำให้บ้านของเขากลายเป็นป่าเค้กแข็งรกร้างและไร้เสียงเพลง เจ้าหญิงชูก้าพลัมยื่นมือให้ งั้นเรามาช่วยกันไหม ช่วยกันฟื้นฟูรสชาติของโลกด้วยการเต้นน่ะเหรอ เจ้าชายน้ำตาลไหม้ทำหน้างงเล็กน้อย เจ้าอยากเต้นที่นี่เหรอ ท่ามกลางความเงียบเนี่ยนะ เจ้าหญิงชูการ์พลัมยิ้มและหมุนตัวเบาๆ รองเท้าบัลเล่ต์ส่องประกายใต้แสงจันทร์ และทุกย่างก้าวของเธอทำให้พื้นดินโดยรอบอ่อนนุ่ม กลิ่นช็อกโกแลตหวานกลับมาอีกครั้ง เอลฟ์เบเกอรี่ตัวแรกออกมาจากพุ่มเค้ก เคาะช้อนและหม้อแล้วร้องเพลงเบาๆ ทั้งป่าเริ่มเปล่งแสง ต้นไม้เริ่มเต้นเบาๆตามจังหวะ เสียงหัวเราะของเอลฟ์ตัวน้อยกลับมาอีกครั้ง เจ้า ระบำจนโลกละลาย เจ้าชายน้ำตาลไหม้จ้องเธออย่างเงียบๆ คืนนี้ความหอมหวานเล็กๆกลับมาอีกครั้ง และเจ้าหญิงชูการ์พลัมก็มีเพื่อนร่วมทางแล้ว หลังจากที่เจ้าหญิงชูการ์พลัมและเจ้าชายน้ำตาลไหม้รวมพลังปลุกเสียงหัวเราะคืนจากป่าเค้กช็อกโกแลต ทั้งสองก็เดินหน้าสู่ดินแดนสุดท้าย นั่นคือ ทะเลเยลลี่แช่แข็ง ที่นี่หนาวจับใจ และทุกสิ่งทุกอย่างทั้งท้องฟ้า น้ำแข็ง และเยลลี่สีรุ้งถูกแช่แข็งไว้ด้วยเวทมนต์แห่งความกลัว กลางทะเลสาบน้ำแข็งมีปราสาทสูงลิ่ว ภายในนั้นมีราชินีโนแคนดี้ผู้เป็นมารดาของเจ้าหญิงชูการ์พลัมอาศัยอยู่ ผู้ที่เคยเต้นรำเก่งที่สุดในอดีต แต่หลังจากสูญเสียเจ้าชายแห่งดนตรีไป หัวใจของนางก็เย็นเฉียบ และทุกสิ่งทุกอย่างก็เย็นเยือก พระนางสั่งห้ามคนทั้งโลกเปล่งเสียงหัวเราะ ขับขานดนตรี และห้ามคนทั้งโลกเต้นระบำ เจ้าหญิงชูการ์พลัมก้าวเข้าไป แม้ลมเย็นจะบาดร่างของเธอจนเลือดไหลที่ปลายเท้า แต่เธอกลับก้มหน้าผูกเชือกรองเท้าบัลเล่ต์แน่นขึ้น ข้าจะเต้นให้แม่ จำเสียงหัวใจของตัวเองได้อีกครั้ง เธอเต้น กลางพื้นเยลลี่แข็งในความเงียบของโลกที่ไร้เสียง ทุกจังหวะเหมือนฝังความทรงจำเก่าเข้าไปในอากาศ ทุกท่วงท่าและการหมุนตัว ดึงดนตรีจากหัวใจของมารดากลับมา ทุกปลายเท้าแตะพื้น เหมือนกับพูดว่า แม่ ข้ารักท่านนะ ราชินียืนเงียบ น้ำตาหยดหนึ่งไหลจากดวงตาที่แห้งผากมานาน ข้า เคยเต้นอย่างนี้ กับพ่อของเจ้า ราชินีคุกเข่าลงอย่างช้าๆ พายุในหัวใจของนางหยุดลง และเสียงดนตรีก็กลับคืนสู่โลกอีกครั้ง ราชินีคืนอิสรภาพให้ดนตรี เจ้าหญิงชูก้าพลัมได้รับรองเท้าบัลเล่ต์แห่งแสงจันทร์จากเอลฟ์ทั้ง10 และเจ้าชายน้ำตาลไหม้ก็เปิดเผยว่าตนคือเจ้าชายแห่งอาณาจักรเค้กหวานที่หายสาบสูญ ทั้งคู่เต้นรำกลางทุ่งลูกกวาด ดนตรีของโลกดังก้องกังวาน เสียงหัวเราะของเด็กๆกลับมา และเสียงหัวใจก็ดังและชัดเจนกว่าที่เคย เมื่อเจ้ากล้าเต้น แม้ในวันที่เงียบที่สุด โลกจะกล้าหัวเราะ แม้ในวันที่เหน็บหนาวที่สุด สำหรับวันนี้ นิทานเรื่องเจ้าหญิงชูก้าพลัมก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ สำหรับวันนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ